สวัสดีครับขุนศรีขายที่ดินวันนี้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินที่สวยทำเลดีย่านอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีอีกแปลงหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่มองหาที่ดินไซส์ขนาด 100 ตารางวานะครับโซนถนนบางบัวทองสุพรรณหรือว่าถนนเส้น 340 เส้นที่มุ่งหน้าเข้ามาบางบัวทองฮะ แปลงด้านหลังผมเนี่ยเนื้อที่ 100 ตารางวานะครับจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้ก็คือถมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็การเดินทางค่อนข้างจะสะดวกเลยเข้าออกได้หลายด้านนะครับส่วนราคาแล้วก็รายละเอียดของที่ดินเป็นไงไปดูกันครับ100 ตารางวาราคาขายอยู่ที่ตารางวาละ 15,000 บาทนะครับราคาทั้งแปลงอยู่ที่ 1,500,000 บาทค่าโอนภาษีกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับเป็นโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลย จุดเด่นก็คือที่ดินถมทั้งแปลงแล้วนะครับรูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าน่าจะกว้างประมาณ 12.5 เมตร แนวลึกอยู่ที่ 32 เมตร ด้านหน้านี่ติดถนนลาดยางสาธารณะนะฮะส่วนที่ดินจะหันหน้าไปด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็คือด้านนี้นะครับภายในซอยก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่หลายหลังเลยนะเข้าออกจากถนนเลียบคลองลากคอนมา 500 เมตร ที่ดินจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ข้างเคียงก็จะมีเพื่อนบ้านแล้วนะเหมาะสร้างที่อยู่อาศัยทำเป็นโกดังเก็บสินค้าก็เหมาะนะครับซอยนี้เป็นซอยตันนะครับภายในซอยมีเพื่อนบ้านอยู่หลายหลังเลย มีระบบไฟฟ้าประปาผ่านเรียบร้อยแล้วท่านใดสนใจลองเข้ามาเยี่ยมชมก่อนก็ได้หรือโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์โทร 0958794465 ขุนศรีนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ